มาดูเซตต่อไปนะคะ ก็คือเป็นเซตที่สุดคุ้มอีกเซตหนึ่งเป็นเซตปีใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็คือเซต BA Lotion นะคะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ทีนี้เราถอดตัวนี้ออกมาเพื่อง่ายในการเปิดดูนะคะ กล่องมันสวยงามพรีเมียมสุดๆนะคะ ข้างในประกอบไปด้วย BA Lotion ตัวจริงนะคะ ตัวนี้ค่ะ 120 มิล 1 ชิ้น BA Cleansing Cream 20 กรัม 1 ชิ้น BA Wash 20 กรัม 1 ชิ้น BA Milk 15 มิล 1 ชิ้นนะคะ BA แกนเดรัก3 นะคะ 6 กรัม 1 ชิ้น BA Cream 5 กรัม 1 ชิ้น แล้วก็ BA Light Selector ซึ่งเป็นกันแดด 9 กรัม 1 ชิ้น มูลค่าทั้งกล่องนี้ค่ะ มัน 15,500 บาท แต่ตอนนี้เป็นเซตปีใหม่จำหน่ายเพียง 7,000 บาท ซึ่งคุ้มสุดๆ กำไรมากๆ ประหยัดไปถึง 55% ใครสนใจก็รีบด่วนนะคะ ของมีจำนวนจำกัด หมดแล้วหมดเลย ค่าส่งฟรีทั่วไทยค่ะ เบอร์โทรนะคะ 062 39 33 289 063 221 9782 ขอบคุณนะคะ